TCM FD สามสิบห้า สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลหกสูบ แรงดี ปั๊มดี ทำงานเร็ว งายาว สอง เมตร ยกหนัก สามจุดห้า ตัน ยกสูง สามจุดห้า เมตร สภาพดีพร้อมใช้งานทำสีใหม่เรียบร้อย ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ